ยังไงฉันก็ต้องชนะเกมนี้ให้ได้ เอาน่ายังไงพี่ก็จะรีบหาเงินไปให้บอกครูเขารอหน่อยก็แล้วกันว่าอย่าเพิ่งไล่แกออก อืมงั้นเดี๋ยวพี่ไปเดินหางานต่อก่อน แค่นี้แล้วกัน เชิญชวนคนกล้าเล่นเกมวัดใจ
ผู้ชนะมีเพียงหนึ่งเดียว
มีสิทธิ์เป็นเจ้าของคฤหาสน์หลังงาม
เป็นเจ้าของคฤหาสน์หลังงาม
ต้นข้าวเล่นไปทั้งหมด3รอบรวมเป็น12คะแนนเชิญคนต่อไป
ค่ะ ถ้านายแน่จริง ก็เอาชนะฉันให้ได้สิ
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มได้เลย
ครับ เดี๋ยวฉันจะโชว์ให้ดู ว่าของจริงเขาเล่นกันยังไง
ตอนนี้เธอได้8คะแนนแล้วนะถ้ารอบสุดท้ายล้มหมดถือว่าเธอเป็นผู้ชนะในเกมแรก
ก็ไม่ได้เก่งไปกว่าฉันเท่าไหร่นี่
น่าเสียดาย ตอนนี้คะแนนของพวกเธอสองคนเท่ากัน งั้นแบบนี้ก็ต้องมาวัดกันด้วยเกมสุดท้าย เดี๋ยวฉันจะให้พวกเธอไปพักก่อน เสร็จแล้วค่อยมาเจอกันในเกมต่อไป
ค่ะ
ครับ
ฉันคิดดีแล้วค่ะคุณทนายที่จัดเกมนี้ขึ้นมา ฉันจะอยู่บ้านหลังใหญ่นี้ไปทำไม ในเมื่อฉันตัวคนเดียว ลูกหลานก็ไม่มี ชีวิตนี้ฉันมีทุกอย่างแล้ว ขาดอย่างเดียวก็คือ เพื่อน บั้นปลายชีวิต ฉันอยากจะละทิ้งทุกอย่าง แล้วไปอยู่บ้านพักคนชรา อย่างน้อยฉันก็มีเพื่อนคุยแก้เหงา ดีกว่าอยู่ที่นี่ นี่จะเป็นเกมสุดท้าย ถ้าใครชนะก็จะได้คฤหาสน์หลังนี้ตามที่ตกลงเอาไว้ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มได้ ต่อเลยต่อเลย โห นี่พวกเธอตั้งใจเล่นหน่อยสิ
ไม่เอาแล้วค่ะ หนูขอยอมแพ้
ผมก็เหมือนกันครับ ผมขอยอมแพ้
ทำไมล่ะ
พวกเราสองคนไม่อยากได้คฤหาสน์หลังนี้แล้วค่ะ
นี่มันเกิดอะไรขึ้น อยู่ดีๆพวกเธอสองคนก็เปลี่ยนใจ อย่างน้อยก็มีเพื่อนคุยแก้เหงา ดีกว่าอยู่ที่นี่
นี่สินะ คือเหตุผลจริงๆที่คุณป้าเขาจัดเกมนี้ขึ้นมา
ตอนแรกฉันก็อยากจะได้คฤหาสน์หลังนี้ แต่พอได้ยินเรื่องทั้งหมด ฉันว่าฉันเปลี่ยนใจแล้วล่ะ
ฉันก็คิดเหมือนกัน งั้นเราสองคนมาช่วยกันทำให้คฤหาสน์หลังนี้มันเปลี่ยนไปดีไหม
อืม เอาสิ ที่ผ่านมา คุณคงจะเหงามากเลยใช่ไหมคะ
นี่พวกเธอรู้ความจริงกันหมดแล้วเหรอ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ พวกเราสองคนขอไม่รับรางวัลอะไรทั้งสิ้นค่ะ
แต่ว่า
พวกเราคิดดีแล้วครับ แต่มีเรื่องหนึ่งที่พวกเราอยากจะขอจากคุณแทน เราอยากขอให้คุณอยู่บ้านหลังนี้ต่อ แล้วก็ไม่ต้องกลัวเหงาอีกต่อไปนะครับ
ใช่ค่ะ เพราะพวกเราจะทำหน้าที่เป็นลูกหลาน คอยแวะมาเยี่ยม ให้คุณเหมือนเป็นคนในครอบครัวคนหนึ่งเลยค่ะ
ฉันขอบใจพวกเธอมากนะ ไม่รู้ทำไมพอได้ยินเธอสองคนบอกว่าจะทำให้ฉันเป็นเหมือนคนในครอบครัวคฤหาสน์หลังนี้ก็ดูอบอุ่นขึ้นมาทันที
ไม่เป็นไรครับ พวกเราสองคนเต็มใจ
ถ้างั้นฉันจะส่งเงินไปให้ทางบ้านของพวกเธอ ถือซะว่าเป็นการตอบแทนจากญาติผู้ใหญ่คนหนึ่งก็แล้วกันนะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ผมก็ขอบคุณเหมือนกันนะครับ
งั้นฉันขอกอดพวกเธอสองคนหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ คุณป้าคะ พวกเราซื้อของมาฝากค่ะ
อืมขอบใจจ้ะลูก
เป็นไงบ้างคะ
สบายดีลูก ต่อไปนี้คฤหาสน์หลังใหญ่ก็คงไม่เหงาเหมือนเมื่อก่อน เพราะได้หนูสองคนมาช่วยเติมเต็มความสุขให้กับฉันที่ขาดหายไป
นกกระปูดร้องรำทำเพลงอึ่งอ่างบรรเลงกีตาร์ตัวโปรด กิ้งก่าคว้าไมโครโฟนเปล่งเสียงตะโกนกึกก้องทั่วป่า สิงโตผ่านมาพอดีชวนช้างเป่าปีโชว์ลิงทำโมนลิง